เอาเลยนะเดี๋ยวพายจะเสียเวลานโมตัสสะทวัตโตระหะโตสัมมาสัมบูชสสะนโมตัสสะภทวัตโตระหะโตสัมมาสัมบูชสสะนโมตัสสะภทวัตโตระหะโตสัมมาสัมบูชสสะสัมมาวายามสัมมาสัตติสัมมาสมาธิ ต่อไปนี้ไปจะได้บรรยายธรรมทำทางส,งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอเป็นเครื่องสดับสติปัญญาพุทธบุตรแททั้งหลายเพราะฉะนั้นการแสดงธรรมนี่อาตมาเป็นผู้ไม่ค่อยสันทัดในสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยเข้าตำหนักตำราเข้าในแบบแผนตำหนักตำรามากมายก็อาศัยการปฏิบัติของตัวเท่านั้นเอง ที่จะได้บรรยายให้พวกพุทธบริษัทแม้สดับศับฟังเพราะฉะนั้นสิ่งอันใดเมื่อวิสัตนาไปไม่เป็นที่ไปรอก็ต้องขอขอาภาัยด้วยศาสนธรรมคำสอนของพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งให้พุทธบริษัทแม้พิสุนมมเนนอุบาสกอุบาสิกาเข้ามารปฏิบัติ ธรรมะแล้วก,ก็ยอมได้รับความสงบสุขสบายเพราะว่าบรรดาผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาและพิกษุสมณีนนั้นไม่มีการเบียดเบียนไม่มีการท่อไม่มีการโกหกหลอกลวงซึ่งกันและกันมีแต่ความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวอ,อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจึงว่าศีลธรรมคําสอนพระเจ้าเจ้านั้นเมื่อบุคคลมาพบบุคคลใดมาประพปฏิบัติแล้วก็ยอมจะประ,ประสบแต่ความสุขความเจริญไม่มีทางที่จะนําไปสู่ทางที่หายนะหาชนะคือเรียกว่านำนาไปสู่ทางเสื่อมทางที่จะเป็นไปเพื่อความอา,า,ามัยมุขนั้นก็เป็นอันว่าคล้ายๆที่จะปิดไปเลยนี่ เพราะฉะนั้นคําสอนของพระเจ้าก็มีสิ่งเหล่านี้เป็นพยานหลักฐานเธอทวนคำสังสอนพระเจ้าให้อยู่จนถึงทุกวันนี้เป็นเวลาสองสองพันกว่าปีก็มีบรรดาภิกษุอุบาสกอมบสสิกาและสมมเนนเหล่านี้ได้สืบเนื่องกันมาจนถึงพวกเราเป็นเวลาตั้งสองพันกว่าปีนี่ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ประเสริฐแต่ีนี้คำ ธรรมคำสองของพระเจ้านั้นน่ะถ้าเราดูเผินๆเ,เราดูอย่างธรรมดาอย่างนี้เราก็มองยากที่จะซึ้งเข้าไปยาก ้องอาศัยการปฏิบัติเนี่ยเป็นหลักสำคัญเราปฏิบัติแค่ศีลห้าบานต้นเท่านี้ก็นับว่ามีมีความสุขพอสมควรกับชีวิตที่ความเป็นอยู่บ้านใกล้เดินเคียงแต่แม้มีศีลห้าด้วยกันอย่างนี้ก็ก็ไม่ค่อยจะเบียดเบียนก็ไม่มีไม่มีการรักไม่มีการขโมยเหล่านี้เหล่านี้เป็นต้นนี่ว่าถึงวัตถุภายนอกแล้วทีนี้ว่าถึงวัตถุภายในก็ ทาจิตใจของเราก็ให้สบายไม่ไม่เดือดร้อนมุ่นใหม่เนี่ยเพราะฉะนั้นสินธรรมคำสอนพระเจ้าประเทศเรานี่ก็นับว่าเป็นผูทธิหรือผู้เทศศาสนาแต่ก็ยังมีขจโจรขโมยมากมายเหลือเกินเพราะว่าพวกนั้นไม่ได้ตั้งอยู่ในสินธรรมก็จะมามาก่อกวนให้พวกที่อยู่ในความสงบสุขนั้นให้เดือดร้อนไปด้วยเพราะผู้ที่ไม่ไม่มีสินธรรม นี่แหละเพราะฉะนั time, os, ้นจึงว่าธรรมะคาสอนพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แต่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ไม่เคยเข้ามาประพฤติปฏิบัติแล้วจะยอมเข้าใจว่าศาสนาก็ศาสนาอย่างนั้นเองอย่างบรรดาภิกษุอย่างนี้เข้าใจว่าเป็นนักบวชที่ขี้เกียจขี้เกียจหาอยู่หากินอแล้วก็เข้ามาบวชอาศัยศาสนา ประเภทนั้นก็มีเหมือนกันแต่มีบางประเภทที่ท่านเห็นโทษเห็นโทษเห็นไปเห็นทุกข์นในวัดตาสงสารแล้วก็เข้ามาบวชอย่างนี้ก็มีแต่ในี้คำสอนพุทธเจ้านั้นเมื่อได้บรรพชาอุปสมบทภิกษุบวทเข้ามาอย่างนี้ก็สอนให้ให้หา นีเวกคือความสงบเรียวกว่าลุกขมยในเสนาสนะอย่างน,นี้เป็นต้นเรียกว่าอ่าะอนุศาสตร์สี่ถือผ้าบางสกุลถืออยู่ลุกขมมลต้นไม้นี่เหล่านี้เป็นต้นทีนี้ผู้เหล่านี้ก็ยังมีผู้บำเพ็ญะพฤติปฏิบัติอยู่แต่ทีนี้การบำเพ็ญปฏิบัติธรรมะ ก็อย่างครูบาอาจารย์ของเราที่พาสอนกันมาพวกเกด็ญาติโยมก็ได้ยินอยู่เป็นปกติอยว่าให้บริกรรมพุทโธการบริกรรมพุทโธอย่างนี้ก็เพื่อต้องการอะไรต่อน,นี้ไปจะได้บรรยายถึงพิธีการปฏิบัติสมาธิการที่จะการที่จะจะบริกรรมให้ใจเข้าไปสู่สมาธิ หรือเรียกว่าการบริกรรมพุทโธนั่นนะการบริกรรมเพื่ออะไรแล้วมีประโยชน์อะไรกับกับจิตใจของเราตัวนี้คำที่ว่าการบริกรรมก็หมายความว่าให้ใจเรามายึดถืออยู่กับพุทโธเมื่อในขณะที่ยึดถืออย่างนั้นท่านจะเรียกว่า สัมมาวายาโมให้มีความเพียรชอบให้พยายามะลึกอย,อยู่อย่างนั้นตลอดเวลาอย่าให้ใจนั้นกระสับกระสายไปอดีตอนาคตให้มีปัจจุบัน,นธรรมคือพุทโธตัวเดียวอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาเมื่อบุคคลผู้นั้นเพียพรพยายามอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาอย่างนั้นแล้วไม่ให้จิตของตนสายไปในที่ใด ใจนั้นอยู่เฉพาะพุโทโธไม่วอกแวกออกไปอดีตอนาคตมีพุโทโธอยู่เป็นปัจจุบันธรรมเป็นเวลาตั้งห้านาทีหรือสิบนาทีมากยิ่งขึ้นไปฝ่านั้นก็ยิ่งดีขึ้นเป็น,นตามลำดับใจตัวนั้นไม่มีสายไปในอดีตอนาคตมีปัจจุบนันคือพุโทโธอยู่อันเดียวเมื่อเป็นลำดับเช่นนั้นใจของบุคคลเราที่ไม่เคยที่อบรมฝึกหัด ไม่ได้กระทำอย่างนั้นแล้วเมื่อใจที่เพลินอยู่อย่างนั้นแล้วมันก็ย่อมจ,จ,จะเกิดปิติปิตินี้มีสองชนิดปิติสำรับใจใจที่ไม่เคยเเคยระ,ะลึกอยู่กับอารมณ์ใดอันหนึ่งที่อยู่ได้เป็นเวลานานๆเช่นนี้ก็ย่อมจะเพลินว่าก็สบายสะดวกใจอันนั้นเมื่อลักษณะของจิตมันเพลินอย่างนั้นใจกายตอนนั้นก็เริ่มเบาเข้าไป เป็นน้ำหนักท่านจึงจัเราเป็นปีติลักษณะเช่นนี้เรียกว่านี่แหละจิตกำลังจะเดินเข้าไปสู่ความสงบแต่ทีนี้เราก็จําเป็นต้องพยายามให้เกิดความสงบให้ได้คือเมื่อเกิดความเบาเกิดความสบายขึ้นมากเราก็จะเพิ่งไปหยุดบริกรรมพุทโธให้บริกรรมพุทโธอยู่อย่างนั้นตลอดเวลานจนกระทั่งบางครั้งบางคราวใจจึงนั้นเลื่อนพุทโธไปเลย ก็เข้าไปอยู่ในความสงบวางเฉยเป็นอุเบกขาอย่างนั้นนี่เรียกว่าอย่างนี้เรียกว่าเป็นสมาธิ <c oughs> ทีนี้คนเราบางคนเข้าใจว่าเราถ้ามีงานมีการวุ่นวายไปทุกอย่างทุก,ทกประกาศเราทําไม่ได้อย่าไปเข้าใจอย่างนั้นถ้าเข้าใจอย่างนั้นก็เป็นนั้นว่าปิดหนทางที่เราจะเข้า หาความดีเข้ามาสู่ตัวเราเพราะใจเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะดัดแปลงเข้ามาถึงความสงบหรือเป็นสมาธิได้ทุกๆคนไม่อ้างใครทั้งหมดนั่นแหละแม่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ไม่เคยสมัยยังเป็นเด็กเป็นยังไม่เป็นกระสัอยู่ก็ยังไม่เคยเปิดฤติปฏิบัต,บติก็ไม่เคยจะเชื่อสามารถเหมือนกัน พราะใจเราจะมีความสามารถเพราะฉะนั้นเมื่อเรามองให้ซึ้งหรือถ้าเราเรามาลองฤติปฏิบัติดูแล้วใช้ความเพียรเรียกว่าวิิยะความภาคความเพียรพย้ยามอยู่อย่างนั้นจะให้ใจของเรากระสับกระสายไปที่ใดแล้วมันก็ต้องอยู่ได้ต้องอยู่เราต้องลงเราเพราะฉะนั้นท่านจึงจัดว่าเป็นสัมมาวาโมเพียรชอบและลึกให้ชอบ ทำให้มากจเจริญให้มากแล้วก็จะเป็นไปเป็ความดับสนิทก็ดับอะไรนะก็ดับใจที่คิดวุ่นวายคิดถึงงานถึงการคิดถึงถึงสิง่งนั้นสิ่งนี้ไปนั่นเองใจตัวนั้นดับสนิทไม่ขาดไม่มีอะไรความคิดเข้ามาเลยงานการทุกสิ่งที่ค้างค้างอยู่ใจก็ไม่ไปผวะคววนมีใจเป็นหนึ่งอยู่ดวงเดียวอย่างนั้นน,น,น,นี่นี่เรียเพราะเพราะฉะนั้นจึงว่า ต้องอาศัยอาศัยสัมมาวายาโมเพียรชอบและลึกอยู่อย่างนั้นให้ต่อเนื่องอย่าให้ขาดสายออกออกไปจากใจเราเมื่อขาดไปก็ต้องรู้ถึกตัวก็บริกรรมอยู่อย่างนั้นนี่นี่ถ้ถาถ้าแม้นเราเราเพียรอยู่อย่างนี้แล้วทีหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีห้าถึงทีสิบเราก็ต้องรู้จักหัวใจของเรา,าอ๋อหัวใจเรานี่ เมื่อถูกทรามานมากเข้าแล้วก็ยอมเกิดความสงบสิวางสิ่งที่เราเคยไม่เคยคิดว่าจะวางได้ก็วางได้นี่ก็จะมาเห็นความอัศจรรย์ของใจถ้าคนเรายังไม่เคยทําแล้วก็จะจะมองว่าทําไม่ได้นี่อย่าเข้าใจเช่นนั้นธรรมะคาสอนพุทธเจา้านั้นสอนลงสู่ตัวบุคคลเราให้เราเพึ่อปฏิบัติวางศีลสมาธิปัญญาไว้ก็เพื่อให้ เพื่อให้พุทธบริษัทเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติไม่เคยวางไปอยู่ในคำพีใบลานเฉยๆเพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลใดเราไม่เคยกระทําแล้วก็จงอุตส่าห์ฝึกขัดโลกนี้เป็นชีวิตที่อยู่ได้เจ็ดสิบแปดสิบปีอย่างอย่างนานขึ้นเก้าสิบแล้วเราก็จะต้องหนีจากไปถ้ากองให้ละเอียดพิจารณาให้ละเอียดด้วยความสงบของสมาธิ แล้วเราจะเห็นว่าโลกนี้มีจะเต็มเต็มไปได้วยความวุ่นวายเดือดร้อนกระสับกระสายอยู่ตลอดเวลา24ชั่วโมงเมือ่อหัวใจของเราไม่หยุดแล้วมันจะดิ้น,นรนกระมวลกระมาอยู่อย่างนั้นตลอดเวลานี่เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยการทำความสงบตัวนี้เพื่อเป็นที่จะดัดแปลงแก้ไขให้ใจนั้นไม่เดือดร้อนวุ่นวายไปในที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นถึงว่าต้องให้อุตสาหพยายามเราจะไปเข้าใจว่าเราประพฤติปฏิบัติรรมาไม่ได้หัวใจของเรายังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ตราบใดแล้วเราก็ต้องทำได้อยู่ตลอดทุกเวลาเนี่ยเพราะฉะนั้นถึงว่าให้ให้พวกยายญาติโยม ตั้งใจฝึกขัดอย่าไปว่าเรายังหนุ่มยังสาวยังไม่สมควรจะเข้าวัดเข้าวาการไม่เข้าวัดเข้าวาก็ได้อยู่ในบ้านแต่เราเราสร้างเอาเองทำเอาเองอย่างนี้ได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์แล้วโอสาผู้สาฝึกขัดประพฤติปฏิบัติไปเมื่อวันหนึ่งได้วันสองมันก็จะต้องได้บางคราวก็ไม่ได้ขึ้นมาก็มีเราก็จยไปเสียใจแต่เราทําไปทุกวันทุกวัน วันใดที่เกิดความสงบแล้ววัะทั้งเราฝึกความสงบได้จนจนชำนีมม้จำนานเข้าไปตั้งอยู่เป็นเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงหรือบางคนตั้งชั่วโมงใจนั้นปลอดโปร่งได้ทุกวันทุกวันอย่างนี้ก็น้อมมาพิจารณาเรื่องโลกของของสารที่ความเป็นอยู่ของเรานั้นเองนั่นอ่ะเอาสิ่งเหล่านั้นมาพิิจพิจารณาเรียกว่ามาค้นฟ้าด้วยด้วยปัญญา เราเหนื่อยเรายากเราหาเงินหาทองหาเก้าหาของทุกสิ่งทุกประการแล้วเอามาทนุบำรุงร่างกายสังขารร่างกายของเรานี้บ่อนบำาเดอทุกอย่างทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเค็มให้ทานลงไปหมดทุกชนิดแต่ทีนี้ทำไมเราบาังคับไปได้เกิดขันถึงเวลาจะเจ็บป่วย ป่วยไข้มาอย่างนี้เราบังคับเขาไม่ได้นี่เราก็ต้องอามาสิ่งเหล่านี้มาพินิจพิจารณาแล้วเราก้อนอาหารในีกินอาหารดีๆทุกอย่างแต่เวลาเธอจะเจ็บทําไมเธอเจ็บอ่าแล้วเวลาขัดบางทีทําไมเธอขัดเนี่ยก็ต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาไข้ควรเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทรงแดงแสดงว่ารูปังอันนี้จังรูปตัวนี้ไม่เที่ยง แล้วเราก็เอาเอาความคิดตัวนี้มาพิจารณาดูไหนทําไมเราที่เลี้ยงดูเขาอยู่ทุกวันทุกวันแล้วเราว่าเที่ยงแล้วหมามพระพุทธเจ้าว่าไม่เที่ยงเรามากองดูอย่างนี้อ้าวเมื่อถึงข่าวที่เขาเจ็บเขาป่วยเราบอกให้หายเขาก็าไม่หายก็ยังเจ็บอยู่นี่ก็แสดงว่าอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง แล้วท่านแสดงว่าไม่ใช่ตัวตนเราก็นั่นแหละถ้าเป็นตัวของเราเราก็ต้องบอกว่าอย่าเจ็บเขาก็เจ็บแล้วเข,เขาต้องหายแต่ทีนี้เจ็บแล้วมันไม่หายเพราะเราบังคับไม่ได้นี่จึงเรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนสมกับพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าเป็นทิจังแล้วไม่เที่ยงบังคับบัญชาไม่ได้นี่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเราแต่ทีนี้เราก็พยายามบังคับบัญชาหาเลี้ยง หาเรี้ยงดูให้อย่างอิ่มหนำสำราญแต่ถึงเวลาที่จะวิบัติเป็นต่างๆนานา,นาเขาก็ต้องเป็นไปตามเดชากรรมแต่ใเการค้นฟ้าป็นิพพิจนาด้วยปัญญานั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ยากการไข้ควรตัวนี้เป็นสิ่งที่ยากเพราะว่าเมื่อบุคคลที่มีใจอันสงบแล้วเมื่อ จะเดินปัญญาขึ้นมาอย่างนี้บ้านต้นลำดับที่ยกจิตขึ้นจะพิจารณาอย่างนี้ไปได้สักสองสามทีมันก็จะมีอารมณ์หนุนเนื่องเขา้ามาไปใหญ่ทีเดียวเราก็ต้องสังเกตคือการที่จะสังเกตอย่างนั้นก็หมายความว่าเรานึกใน,ในอารมณ์ตัวนี้มาพิจารณาแต่มีอารมณ์ตัวอื่นเข้ามาแทรกบ่อยๆอ,อย่างนี้ แสดงว่านั่นจิตของเราสมาธิไม่แข็งเต็มที่เมื่อเรารกเรื่องตัวนั้นขึ้นมาพิจารณาแล้วก็ไม่มีอารมณ์อื่นแทรกเข้ามามีเฉพาะที่ความคิดของเราตัวนั้นตัวเดียวนั่นทเมื่อเป็นอย่างนั้น,นเรียกว่าสมาธิดีพร้อมด้วยกับปัญญาออให้ลงมือค้นฟ้าลงไปให้มากๆท่านจึงกล่าวว่าพาวิโตบาหุริโกโต จะเดินให้มากทําให้มากแล้วก็จะเป็นไปเพื่อความอภินญายะก็จะเป็นไปเพื่อความรู้แจ้งนี่เป็นอย่างนั้นความรู้แจ้งรู้ที่ไหนรู้อยู่ที่ตัวของเราคำปฏิบัติที่ว่าแจ้งโยงฟังให้ดีๆแล้วทีเนี้ยคำที่ว่ารู้แจ้งรู้อย่างไรรู้ตรงไหน ก็เพราะคําที่ว่ารู้ตัวนั้นก็รู้ที่พูดไปว่าไอ้ที่ว่าอารมณ์อันหนึ่งก็เรียกว่าเป็นอารมณ์หรือความคิดอันหนึ่งที่ว่าขาเจ็บมือเจ็บอันนั้นเจ็บหัวเจ็บอย่างนั้นอย่างนี้รู้ก็ต้องรู้ตัวนี้ไม่ใช่รู้ตัวที่อื่นรู้ตัวกิริยาของของใจที่คิดนึกไปต,ตัวนี้เองจึงเรียกว่า รู้ได้ปัญญาเมื่อรู้อย่างนั้นแล้วมันก็แจ้งชัดมันก็วางอารมณ์ตอนนั้นก็ดับไปถึงแม้จะเกิดขึ้นมาถ้าเรามีความรู้มีปัญญาแรงกล้าแล้วตัวนั้นก็ไม่สามารถจะมาทำทำลายจิตใจของเราให้เศร้าหมองขุ่นมัวนี่เพราะฉะนั้นเพราะะฉนนั้การปฏิบัติธรรมะก็ต้องอาศัยการค้นฟ้าพินิจพิจารณาให้มากๆอันใดเป็นของของเรา อันอันอันใดที่เราว่าสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบใจก็ต้องเอาสิ่งนั้นมาคน้นบ้านช่องเข้าของเงินทองแล้วก็มาไข้ควรดูไอเหล่านั้นเขาก็ไม่ได้บอกเรานี่ไปเอาเป็นผู้เอาใจไปขวักไข่ไปกังภาวะกังวลก็เกิดท่านแหละความฝักไฝความความกังวลตัวนั้นะท่านเรียกว่าเป็นสมุท,ทยัย ทำให้ใจของเรานั้นหลงเพลิดเพลินเป็นวงเป็นอะไรอาวรอ์อยู่อย่างนั้นหายไปก็ลำพึงลำพันอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจงวาตัวนั้นนำมาซึ่งตัวตัวของสมุทัยนำมาซึ่งทุกนะเพราะฉะนั้นจะอย่างแทศอย่างนี้ก็แทศไวๆเร็วๆอย่างนี้มันก็นั้นแต่เวลาเอาเข้จริงมาก็ต้องเป็นเวลาหลายๆปีนะโยมต้องสู้กันนาน,าน พิจารณาตัวนี้เป็นสิ่งที่ยากการค้นฟ้าเป็นเหืพิจารณาเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยชอบบุคคลที่ทำสมาธิเมื่อเกิดความสงบแล้วชอบเข้าไปอยู่เฉพาะซ้ำความสงบตัวนั้นไปอาศัยสมาธิตัวนั้นนานเข้านานเข้ามันก็เสื่อมเสื่อมคือเรียกว่าตั้งจิตเข้าอย่างเดิมไม่ได้อย่างถ้าถาแม้เราตั้งจิตเข้าอย่างเดิมไม่ได้ตัวนั้นเราก็ต้องมาแก้ใหม่ด้วยพิธีอะไร ทีนี้จะอธิบายให้ฟังก็เมื่อเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องมาแก้กันด้วยการบริกรรมนี่นแหละเพราะจิตมันตกจิตตกก็ต้องมาบริกรรมอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาอย่างที่เราเคยที่เกิดความสงบอย่างนั้นอย่าได้คิดตัวนั้นว่าอย่างนั้นเราไม่ต้องไปหมายที่จิตจะสงบเม,มื่อไม่สงบแต่ขอให้สังวัฏยายคือเรียกบริกรรมพุทโธนั้นให้อยู่ตลอดเวลาแล้วใจนั้นเมื่อใดก็ทําอย่างนั้นมากเข้ามาเข้าต้องเกิดความสงบเอง โดยที่เราไม่ต้องสงสัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะนิวรนนั้นน่ะทู้ความจริงไม่ได้เพราะนิวรนเกิดขึ้นแล้วมันยอมดับไปแต่ใจของเราผู้ทุทธ่มีความรู้ความฉลาดที่มีความเข่งแข็งต่อท,ทู่พทธเจ้าจึงแสดงว่าขันติภาคเพียรพยายามอย่างนั้นแล้วใจตัวนั้นก็ต้องเกิดความสงบนี่เมื่อเกิดความสงบแล้วเราก็ต้องอาศัยการสิริพิจารณา การปนพิจารณานี่ก็ต้องอร,รู้อะไรรู้อะไรรู้คือรู้ใจที่คิดที่นึกปรุงแต่งตัวนั้นเองเรียกว่ารู้เรียกเรียกว่ารู้จักสมุทยัยสมุิสมุดเพราะใจที่มันไปติดอันนั้นอันนี้ว่ารูปแดงรูปขาวรูปรูปเขียวรูปเหลืองตัวเนี้ยที่ไปปรุงไปเมื่อเรามาตามรู้มาพิจารณาตัวนี้ลงไปแล้ว ไม่เห็นสภาวะสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นเครื่องหลอกลวงเป็นเครื่องอทาของใจใจเราให้เกิดความรุ่งเลืองต่างหากใจตัวนั้นก็จะแยกออกมานี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นหลักการพุทธศาสนาก็ต้องอาศัยตัวนี้แหละตัวตัวปัญญานี่เป็นสิ่งสาคัญต้นฟ้าเป็นนิพิจารณาแต่นนี้ถ้าเห็นจริงลงไปอย่างนั้นน่ะ ก็ไปเห็นตัวที่พิจารณานั่นเองตัวที่เป็นไปว่าขนผมเล็บฟันหนังเห็นตัวนั้นเองเห็นอย่างกระชั้นทําไมจึงมาเห็นอย่างนั้นก็ไปเห็นไอความคิดนึกพุงแ่งตัวนั้นสิที่ว่าเป็นขนเป็นเป็นเล็บเป็นหนังเป็นกระดูกเป็นตักไตไส้ทุ่งตัวนั้นตัวนั้นเป็นตัวผู้ว่าแล้วผู้ว่าตัวนั้นมันก็ไม่จริงเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงว่าเียน เป็นบาทของสมาธิสมาธิเป็นบาทของปัญญาอ่าแล้วทีนี้ปัญญาเป็นเป็นบาทของมิมุตตินี่ฟังให้ดีนะปัญญาเป็นบาทของวิมุตติเพราะความอดทนความปล่อยวางของใจความปล่อยวางของใจใจที่ปล่อยวางในอารมณ์ทั้งหลายนั่นนะ่ะมันต่างกันกับใจที่มีอารมณ์ เพราะใจที่ไม่มีอารมณ์นั้นมันอยู่ด้วยความสงบแต่สงบด้วยธรรมชาติที่มีใจที่รู้อยู่อย่างนั้นโดยไม่เกี่ยวเกี่ยวกาะกับอะไรทั้งหมดนี่การปฏิบัติธรรมะก็ต้องอาศัยจุดตัวนี้เป็นสิ่งสําคัญเพราะฉะนั้นอย่างพระอ,องค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอดข้าวอดปลาจนกระทั่งบําเพ็ญเกือบเป็นกับตายก็จะได้กักรู้ธรรมะของของพระอ,องค์ แล้วก็มาซ่่พร่มสอนพวกเราจนทั้งถึงทุกวันเนี่ยก็นัว่าพวกเราอาเป็นผู้มีราบราบประเสริฐมามาเกิดเกิดขึ้นมาเพราะป่าพุทธศาสนาท่านเรียว่าเป็นราภานุตริยะเป็นราบอันประเสริฐสูงสุดของมนุษย์เราทั้งปวงนี่แหละเพราะฉะนั้นอจะมาแสดงธรรมก็เอาย่อๆวันนี้ไม่ค่อยร่างกายไม่ค่อยสบายเลย เพราะฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายได้ะดตับฟังธรรมะบรรยยัญญาพอย่อๆยเป็นพอเป็นคติแล้วจงโอปนิโคน้อมไปทีนี้พิจารณาเห็นสิ่งที่เกิดจะเป็นประโยชน์แก่ชีวิตจิตใจของเราแล้วจะสร้างความรุ่ง,รงเรืองให้อนาคตของเราขึ้นมาในสัมปราชากพิพแล้วจงจงนำธรรมะที่จะมา แสดงนี้เอาไปไข้ควรคึกกองพินิพิเทรดาเมื่อเห็นดีเห็นชอบแล้วจงลงจงลงมือประพฤติป,ปฏิบัติต่อนนั้นไปก็จะได้บึงเกิดความสุขควาเมเจริญงอกงามในศาสนาธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังแสดงมาก็สมควรกับกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประการเดนี้เอาละเอาจ